สวัสดีครับ มาเด้อครับมื้อนี้ก็จะพาเลาะโคกเลาะป่าคือเก่าครับหาขุดมันครับ
แม่นจ้า มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดบ่อ้าย ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด้อค่ะ ก็พาพี่น้องเข้าโคกเข้าป่าหาเลาะขุดมันเด้อค่ะ มันมื้อนี้ก็สิเป็นมันเสา มันเหิบเนาะค่ะ ก็ท่าลุ้นกันเลยเนาะค่ะว่าเราสิหมานมันหัวน้อยหัวใหญ่หมานหลายส่ำใดเนาะค่ะ ก็ฝากติดตามช่องbenzอีสานบ้านนาชาแนลไว้แหน่เด้อจ้า นี่ค่ะ ขุมแรกอ้ายเพิ่นขุดแล้วค่ะ ท่าลุ้นนำกันเนาะค่ะ หัวสิใหญ่สิน้อย เป็นกำลังใจให้ช่องbenzอีสานบ้านนาชาแนลแหน่เด้อจ้า
นั่นพวกมันสิเอาหยากแน่เนาะน้องเนาะ
แม่นจ้า มันชนิดนี้เพิ่นลงลึกแรงเนาะค่ะ เวลาเฮ็ดเหง้าเฮ็ดหยังเพิ่นหักก็สิเฮ็ดยากยากเนาะค่ะ เซาะก็ยาก ขุมลึกลึกเด้อค่ะพี่น้อง ขุมหนึ่งขุมหนึ่งสองเมตรกว่าสามเมตรแล้วแต่เครือเนาะค่ะ เครือใหญ่แหน่ก็เอาหัวบ่สุด เครือปานกลางก็ยังบ่สุดเลยค่ะ หัวเพิ่นลงลึกคัก
อ่ามาลุ้นกันสิพอได้เฮ็ดหวานบ่มื้อนี้
โอ้ งามเติบเนาะจ้ะ
นี่กลมดีคักเนาะ
แม่นค่ะ นี่จ้า อีกขุมหนึ่งอ้ายเพิ่นก็สุดแล้วล่ะเนาะค่ะ จักสิสุดบ่สุดดอกค่ะ รู้แต่ว่าขุด เบิ่งเด้อค่ะ อู้ นี่โทรศัพท์ยังส่องบ่เห็นฮอด อันนี้เลยเด้อค่ะ
พูน
แบตส่องพู้นเด้อค่ะ เบิ่ง อู้ย ลึกคักเลยค่ะ แต่ละขุมก็ใช้เวลาขุดโดนเติบเด้อค่ะ กว่าสิได้เพิ่นแต่ละหัวเนาะค่ะ มันนี่เพิ่นก็ลงลึกแรง ต้องใช้ความพยายามในการขุด ถ้าบ่ใช้ความพยายามก็บ่ถึงหัวง่ายเด้อค่ะ เป็นจั่งใดแหน่ค่ะ โอ้ งามตั่วค่ะเนาะ
แม่นอู้ขาวดีคักเนาะน้อง
กลมใหญ่ดีเนาะค่ะ ขุมนี้ไอ้เพิ่นหักกลางเนาะค่ะ ก็เลยได้ใช้บ่วงดึงขึ้นเนาะค่ะ จักด้ามเสียมจักหัวมันบังกันเลยค่ะ อู้ ใหญ่คักเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งถ้วย ใหญ่ส่ำแขนเลยค่ะ ไหนจ้า หัวนี้สุดบ่น้อ
ไม่รู้ลุ้นกันพี่น้องเอ้ย
หัวงามบ่อ้าย
อื้อ
คือหัวใหญ่แท้จ้ะ มันอิหยังคือมีแต่หัวใหญ่ใหญ่เลยเนาะแถวนี้เนาะ งามคักเลยจ้ะ นี่เด้อจ้ะ ขาวใหญ่ นี่เด้อค่ะขุดสองขุมเมื่อกี้ ขุมนี่หัวส่ำมันบาดเลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
มันหัวใหญ่ใหญ่ขาวเหี้ยจ้ะ เบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิวางจั่งซี้ให้เบิ่งเนาะค่ะ น่ะ ขาวคักเลยจ้ะมันป่านี่หัวใหญ่ ขาวแบบ ขาวจนพูนเลยค่ะ
แต่หัวใหญ่เนาะน้องเนาะ
แม่นจ้ะ
อุ้ย
อู้ ปลายเพิ่นหัก งาช้าง
งาสางงาสาง น้องก็บ่มีดเนาะมีดอ้ายก็มี
อู้ งาช้างเพิ่นหลุดโบก
นี่คือมันสองขุมเด้อครับ อุ้ยขาวคัก
ขาวขาว หัวงามนำเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
มันป่านี่หัวใหญ่ หัวงาม หัวขาวจูนพูน อืม ผู้ใดเคยกินแหน่ค่ะนี่
ดู
มันป่าตามฤดูกาลนะคะ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง
งามแฮงนะน้องเนาะ
สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เด้อค่ะ
โอ
เนาะอ้ายเนาะ
้
สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เด้อจ้ะ
มีแต่ขาวๆจั่งซี้เลยเด้อครับนี่ นี่ครับมัดสองหลุมครับ
งามคักเลยจ้ะ อันนี้เพิ่นลงโค้งเนาะค่ะ เพิ่นหักก็ใช้บ่วงดึงเพิ่นขึ้นเอาเนาะค่ะ อู้ หัวงามอยู่เนาะอ้ายเนาะ
แม่น
ใหญ่อยู่เด้อค่ะ ค่ะเครือนี่ เป็นตาหัวงามบ่เนาะ โอ้ เพิ่นป่งลึกเนาะค่ะ
แม่น
บ่สุดดอกค่ะ เด้อค่ะ มันอีกขุมหนึ่งเพิ่นลง หลายเครือเนาะค่ะ สิประมาณ
บ่ต้องหักดอกน้องตัวนั้น
ยาวโพดบ่อ้าย ตัวนี้ครึ่งเลยเนาะ
แม่น
อู้
อุ้ยขาวคักเนาะ
ขาวคักเลยจ้ะ อันนี้ก็ครึ่งเนาะจ้ะ
แม่น
อู้ ขาวขาวเลย พี่น้องผู้ใดเคยกินบ่คะ มันป่าหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะ มันนี่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวเด้อค่ะ อู้ งามคักเลย ฮักนำออนซอนนำเด้อจ้ะพี่น้อง ขาวขาวจ้ะ มันเหิบมันเสา ต้มจิ้มน้ำตาลก็ได้ ไปเฮ็ดหวานสิแซ่บคักเด้อค่ะ มันมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะจ๊ะ นี่ค่ะ
อุ้ยมันขุมเดียวพี่น้องเลย
งามคัก เห็นมันน้ำเครือเพิ่นแก่ก็เลยขุดเบิ่งเนาะค่ะนี่ เครือมันน่ะเสียดายเพิ่นค่ะ
น้องนะ
เห็นหลายเครือก็เลยขุด
ลองขุดเบิ่งเนาะ อุ้ย
หัวใหญ่แท้อ้าย
หัวกักหัวนี่เด้
เสียงท้องน้องฮ้อง หิวข้าวแล้วมั้งนี่ โอ้
โอ้ยเพิ่นหักได้น้องนี่
หัวใหญ่บ่จ๊ะ
เพิ่นหักมองนี้นี่ นั่นแม่นอีหลีน้องนั่น อุ้ยมามาหลุดขุมพี่นะ
ไปจ้า เห็นเครือมันน้ำหลายเพิ่นแก่ก็เลยขุดเอาก่อนนะคะ เสียดาย
อันนี้ก็เนาะ
คุ้มนั่นแหละจ้ะ
อุ้ยเอาหินมาเสียบมาเนาะ
มันน้ำก็ลงลึกคือกันเด้อค่ะนี่ ขุมมันน้ำก็ลึกคือกันค่ะ ลึกพอกัน
แม่น
พอปานกับมันเสาเลยค่ะ
แต่ไปกับที่ไข่แน่แล้วเนาะที่ไข่แน่ก็มันเสาอยู่ เอ้า รุ่น
ลุ้นนำกันเลยค่ะ หัวใหญ่หัวน้อย
อู้ขึ้นหนักจังเนาะ
หนักดินบ่อ้าย
จังว่าอยู่
อู้
ไผหัวมันเคยเห็นแต่ขี้ดินเนาะ
หัวใหญ่อยู่ค่ะ
เดี๋ยวพบก่อนนะ
ก็สิได้ดินขึ้นมานำ
โอ้
โอ้ หัวงามอยู่ค่ะ
ยหัวงามคักเนาะ อู้
งามอยู่จ้ะนะ ไปเอาทางพู้นขึ้นมาก่อนค่ะ โอ้ย เสียงท้องน้องฮ้อง หิวข้าวแล้วมั้งนี่ โอ้ เครือน้อยน้อยก็หัวงามอยู่จ้ะนะ เนาะ
แม่น
งามอยู่จ้ะนะ เอาขึ้นเลยค่ะ โอ้ งามเติบจ้า นี่เด้อค่ะ นี่จ้ะ มันน้ำ
สรุปเนาะครับเนาะยอดได้ยอดหมามื้อนี้ครับมาเขาเดียวกับมันหมานคือเก่าแหละครับ หมานครับตัวนี้เลยมันหอยต้มนึงครับแล้วตัวนี้ก็มันน้ำตัวนี้มันเสาหรือมันหืบเนาะครับ
ค่ะก็ฝากติดตามช่อง benzอีสานบ้านนาชาแนลไว้แหน่เด้อค่ะ พาพี่น้องหาอยู่หากินตามวิถีอีสานพื้นบ้านค่ะ บ่ว่าสิเป็นการใส่เบ็ดหาเห็ดขุดมันขุดจีนูนเนาะค่ะ ขอบคุณทุกไลก์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่มีให้กันและกันเสมอมา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ